สุดยอดลูกกตัญญู เอวา ปวรวรรณ เซอร์ไพรส์แม่ให้เงินปึกใหญ่เชื่อ มีวันนี้ได้เพราะความกตัญญูของตัวเอง เผยให้เงินแม่เดือนละ100,000 เรียกว่าเป็นโมเมนต์ดีๆที่เห็นแล้วยิ้มตามเลยทีเดียว เมื่อคุณหนูหมื่นล้านเอวา ปวรวรรณ วีรภุชงค์หลังจากมุ่งมั่นตั้งใจทำยูทูบเบอร์อย่างจริงจังจนเป็นที่รักใคร่ของแฟนๆ ล่าสุดเมื่อเงินเดือนออกเอวาก็ได้วางแผนทำเซอร์ไพรส์คุณแม่ด้วยการมอบเงินแสนที่ได้จากน้ำพัดก้ำแรงจันทร์ณการทำงานเพื่อตอบแทนบุญคุณและพลังใจที่คุณแม่มีให้ตลอดเวลาของชีวิต โดยในคลิปเอวาได้บอกคุณแม่ว่าจะมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณแม่ ทำเอาคุณแม่ถึงกับเอ่ยปากว่าอีกแล้ว คนนี้ชอบแกล้งแม่แล้วเอวาก็ยื่นร่มสีหวานแสนอบอุ่นให้คุณแม่บอกให้คุณแม่กางร่มออกมา และจังหวะที่กางร่มนี้เองทำเอาคุณแม่ถึงกับอึ้ง ร้องว้าวเมื่อได้เห็นทั้งเงินและเหรียญทองอยู่ภายในร่ม เท่านั้นยังไม่พอเอวา ยังได้ขอให้คุณแม่หลับและเจ้าตัวก็ได้ควักเงินแสนออกมาให้คุณแม่ ก่อนที่จะโผกอดขอบคุณคุณแม่ ที่คอยให้กำลังใจตัวเองมาตลอด